สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปวันนี้นะครับจะมาสอนท่อน Solo เพลงเจ็บหัวใจของพี่เสกโลโซครับลองไปดูกันครับ ต่อมาครับ อ่าซึ่งหลักๆนะครับโน้ตที่เราจะใช้เนี่ย เริ่มที่ช่องสี่นะครับ เริ่มที่สายสี่ช่องห้าครับดีดหนึ่งทีดีดอีกทีเนี่ยสไลด์ไปช่องเจ็ด แล้วก็สายสามช่องสี่กับห้า สไลด์ไปหาช่องเจ็ดสไลด์กลับมาช่องห้านะครับต่อมารันโน้ต ตรงนี้เราจะมีการสไลด์ค่อนข้างเยอะนะ นะครับสี่โน้ตนี้นะก็คือสไลด์เข้าหาสายสี่ช่องเจ็ดนะครับแล้วก็ลงที่สายสามช่องห้า เจ็ดแล้วก็สไลด์ไปช่องเก้า แล้วก็ลงที่สายสองช่องแปดเนี่ยสองทีแต่ว่าเราจะลงเป็นวรรคหยุดนะครับ แล้วก็ ช่องสิบหยุดแล้วก็ อ่าทีนี้พอเรามาเล่นที่สายสามช่องเจ็ดเนี่ยมันจะมีการดันโน้ตขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ดีด อ่าจะได้สำเนียงแบบนี้นะ แล้วก็เล่นวรรคหยุดที่สายสามช่องห้า อ่านะครับซึ่งมันจะมีโน้ตตัวหยุดเนี่ยคั่นมาตลอดเลยนะอันนี้คือวรรคแรกนะครับลองดู วรรคที่สองตรงนี้เหมือนเดิมครับ วรรคที่สองเนี่ยช่วงท้ายเนี่ยมันจะมีลูกเล่นนิดหน่อย อ่าเรายังคงอยู่ที่สายสองช่องแปดนะครับ ก็นำมาเล่นที่สายสามช่องเก้านะครับ แล้วตรงนี้เป็น Hammer on Pull Off ช่องแปดกับช่องสิบ อ่าแล้วก็ลงที่สายสามช่องเก้าสายสองช่องแปดแค่นี้เองครับ อ่าส่วนวรรคที่สามเนี่ยเหมือนวรรคแรกเลย อ่ะต่อมาวรรคที่สี่ครับ อ่าวรรคที่สี่ไม่มีอะไรครับเป็นการจบโน้ตแบบสวยๆค่อยๆเฟดออกนะครับ ตรงนี้สไลด์เข้าหาสายสี่ไปช่องเจ็ดนะครับแล้วก็ลงที่สายสามช่องห้า อ่าสายสามช่องเจ็ดดีดหนึ่งทีดีดอีกทีสไลด์ไปช่องเก้าแล้วก็ดีดสายสองช่องแปดแล้วก็สไลด์นะครับสายสามช่องเก้ากลับมาเจ็ด เสร็จปุ๊บ อ่าดีดที่สายสามช่องห้านะครับ Hammer on pull off นะครับไปช่องเจ็ดแล้วก็ลงที่ช่องสี่ ผมจะทวนใหม่ทั้งหมดช้าๆครับ อ่ะเราฝึกซ้อมดูครับเจ็บหัวใจของพี่เสกโลโซครับ